สนับสนุนรายการโดยการท่องเที่ยวแห่งประเทศไทยสำนักงานสุรินทร์ คุณผู้ชมคะตอนนี้ติ๊กพาคุณผู้ชมมาอยู่ที่เมืองแห่งความน่ารื่นรมหรือมีอีกฉายาหนึ่งว่าเมืองแห่งปราสาทสองยุคเจ้าของฉายาที่ว่านั้นคือสถานที่ใดคุณผู้ชมทราบหรือไม่คะ นั่นก็คือเมืองต้องห้ามพลาดบุรีรัมย์ค่ะ บุรีรัมย์เป็นดินแดนแห่งปราสาทหินและอารยธรรมของโบราณตั้งอยู่ในภาคตะวันออกเฉียงเหนือตอนล่างจากหลักฐานทางโบราณคดีได้พบว่าการตั้งอยู่อาศัยของมนุษย์สมัยก่อนประวัติศาสตร์และสมัยทวารวดีโดยเฉพาะปราสาทขอมที่มีมากกว่า หกสิบ แห่งได้แสดงถึงความรุ่งเรืองและรื่นรมของบุรีรัมย์มาตั้งแต่อดีตกาลหลังจากสมัยขอมหรือเขมรโบราณไปแล้วประวัติศาสตร์ของบุรีรัมย์ก็ได้เริ่มมีขึ้นอีกครั้งเมื่อสมัยปลายกรุงศรีอยุธยาและปรากฏชื่อต่อมาในสมัยกรุงธนบุรีถึงสมัยกรุงรัตนโกสินทร์โดยมีฐานะเป็นเมืองเมืองหนึ่งจนกระทั่งถึงปีพุทธศักราช สองพันสี่ร้อยเจ็ดสิบหก ได้มีการจัดระเบียบราชการบริหารส่วนภูมิภาคและได้เปลี่ยนเป็นจังหวัดบุรีรัมย์ค่ะและตอนนี้ติ๊กพาคุณผู้ชมมาอยู่ที่ปราสาทหินสมัยขอมที่ถือได้ว่ามีความสวยงามและสมบูรณ์แบบมากที่สุดแห่งหนึ่งของประเทศไทยณอุทยานประวัติศาสตร์พนมรุ้งปราสาทหินทรายสีชมพูแห่งนี้สร้างขึ้นในราวพุทธศตวรรษที่ สิบห้าถึงสิบแปด เพื่อใช้เป็นเทวสถานของศาสนาฮินดูลัทธิไสยวนิกายนอกจากนั้นแล้วที่ปราสาทพนมรุ้งแห่งนี้ยังมีเรื่องน่ามหัศจรรย์เกิดขึ้นในทุกๆปีนั่นก็คือการเกิดปรากฏการณ์พระอาทิตย์ขึ้นสาดส่องลอดช่องทั้ง สิบห้า ประตูของตัวปราสาทพนมรุ้งค่ะปรากฏการณ์นี้จะเกิดขึ้นก็คือการมีพระอาทิตย์ขึ้นพร้อมกันในเดือนเมษายนและเดือนกันยายนของทุกปีและในขณะเดียวกันค่ะก็เกิดปรากฏการณ์พระอาทิตย์ตกลอดช่องพร้อมกันทั้ง สิบห้า ประตูเช่นเดียวกันเกิดขึ้นในเดือนมีนาคมและเดือนตุลาคมของทุกปีค่ะ ด้วยความน่าอัศจรรย์ของภูมิปัญญาคนในสมัยก่อนมีการสร้างสรรค์สถาปัตยกรรมที่ก่อให้เกิดเหตุการณ์พิเศษอันเป็นที่พิศวงต่อคนทั่วโลกว่า สามารถทำได้อย่างไรในยุคสมัยที่ยังไม่มีเทคโนโลยีช่วยในการคิดคำนวณ ปราสาทหินพนมรุ้งจึงเป็นสถานที่ที่มีความพิเศษเป็นอย่างยิ่ง ปราสาทหินพนมรุ้งได้รับการแปลงเป็นพุทธสถานในสมัยหลัง ช่วงที่ได้ถูกทิ้งร้าง มีผู้นำพระพุทธบาทจำลองไปประดิษฐานไว้ที่ปรางน้อยบนเขา กลายเป็นประเพณีของชาวบ้านรอบๆบริเวณนั้น ได้พากันขึ้นไปนมัสการปิดทองรอยพระพุทธบาทนี้ รวมทั้งไหว้พระทำบุญในวันขึ้น สิบห้า ค่ำเดือนห้าของทุกปี เนื่องจากปราสาทหินพนมรุ้งเป็นโบราณสถานที่ยิ่งใหญ่ สวยงาม และเป็นประเพณีแต่เดิมอยู่แล้ว จังหวัดบุรีรัมย์จึงได้ส่งเสริมให้มีงานประเพณีในวันเสาร์และอาทิตย์แรกของเดือนเมษายน สำหรับในปีนี้จะตรงกับวันที่สองและวันที่สามเมษายน จะมีการจัดกิจกรรมต่างๆ อันเป็นการอนุรักษ์วัฒนธรรมโบราณได้แก่ ขบวนแห่ราชประเพณีของโบราณ การแสดงแสงเสียงย้อนรอยอดีตพนมรุ้ง ในช่วงงานประเพณีขึ้นเขาพนมรุ้งของทุกปี เราจะสามารถมองเห็นดวงอาทิตย์ขึ้น ตรงตามความยาวของตัวปราสาท และสามารถมองลอดช่องประตูทางด้านทิศตะวันตก ฝ่า สิบห้า ช่องประตู มีความยาว แปดสิบแปด เมตร ซึ่งสามารถมองเห็นดวงอาทิตย์ขึ้น ตรงกรอบประตูพอดี จึงเป็นงานสำคัญประจำปีที่ต้องห้ามพลาดจริงๆค่ะ คุณผู้ชมคะและนี่ก็คือริ้วขบวนหลวงของพระนางภูปตินทละลักษมีเทวี พระมารดาของเจ้าชายนเรนทราทิต ผู้ซึ่งเป็นคนสร้างปราสาทพนมรุ้งค่ะ พระนางได้เสด็จมาจากพระนครหลวง มายังเทวาลัยพนมรุ้ง พร้อมด้วยนางจริยานางสนองพระโอษฐ์และเหล่าข้าทาสบริวาร เทพพาหนะ เพื่อถวายเป็นเทวาสักการะแด่เทพผู้พิทักษ์ทิศทั้งสิบแห่งจักรวาลค่ะ หากคุณผู้ชมได้มีโอกาสเดินทางมาร่วมงานประเพณีขึ้นเขาพนมรุ้ง ก็จะได้ชมความงดงามของขบวนแห่ งานประเพณีขึ้นเขาพนมรุ้ง ซึ่งเป็นเรื่องราวประวัติศาสตร์ คุณผู้ชมจะไม่สามารถหาชมที่ไหนได้อีกเลยค่ะ ในโอกาสนี้ติ๊กอยากจะเชิญชวนคุณผู้ชมที่สนใจ มาร่วมเฝ้าชมปรากฏการณ์อันน่าอัศจรรย์หนึ่งเดียวในโลก มาร่วมกันรับพลังศักดิ์สิทธิ์แสงแรกแห่งรุ่งอรุณ พระอาทิตย์ฉายแสงผ่านศิวลึง นับเป็นประสบการณ์ครั้งหนึ่งในชีวิตที่น่ามาสัมผัสดูกันค่ะ จังหวัดบุรีรัมย์เดี๋ยวนี้เดินทางมาไม่ยากเลยค่ะ แถมยังมีสถานที่ท่องเที่ยวอื่นๆที่น่าสนใจ ซึ่งติ๊กจะแนะนำให้คุณผู้ชมได้รู้จักมากยิ่งขึ้นในสัปดาห์หน้าค่ะ